สรุปแกเลิกกับพี่ทีมแล้วเหรอ
ใช่แก ฉันบอกเลิกเขาไปเมื่อวานอะ
ฉันว่ามันก็แปลกๆตั้งแต่วันที่ไปเซนเฮาส์ละ ตอนที่แกเข้าไปคุยกับพี่ทีมในห้อง ยายพี่นมโตหน้าตาไม่ค่อยพอใจมากอะ
จริงเหรอเยมินอ้อยทำไมฉันไม่อยู่ข้างล่างนะ
แกจะไปอยู่ได้ไงล่ะ ก็แกไปเคลียร์กับพี่โก้ไง แกลืมเหรอ
จะบ้าเหรอใครจะไปลืม ฉันก็แค่เสียดายที่ไม่ได้อยู่ข้างล่างเฉยๆแล้วพี่โก้กับแกก็คือไม่มีอะไรใช่ไหม
ก็ไม่มีนะแก ฉันรอบเดือนน่าจะมา ก็เลยเป็นประสาทไปเอง
ก็ดีแล้วละแก
แล้วแกกับโน่นี่ยังไง เดี๋ยวนี้สนิทกันใหญ่เลยนะ
โน่บอกกับฉันว่าถ้าฉันโสดอะโน่เขาจะจีบฉันว่ะ
ว้ายตายแล้วจริงจังปะเนี่ย
จริงดิแก แถมบอกฉันด้วยนะว่าช่วงที่ฉันทำใจอ่ะเขาจะขอดูแลฉัน
โห โน่ลุกหนักมากเลยอะแก แล้วแกจะเอาไงอะ
ฉันว่าจะเป็นเพื่อนกันแบบนี้ไปก่อนน่ะแหละ
ระวังจะมีสาวอื่นมาโฉบไปก่อนละกันแก
จะบ้าเหรอแก ถ้ามีคนมาจีบโน่แล้วโน่ไปกับผู้หญิงคนนั้นก็แปลว่าโน่ไม่ได้ชอบฉันจริงๆไงแก
เออ ก็จริงอย่างที่แกว่าแหละบี้ แล้วคนที่นัดแกมาเขามาตอนไหนเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ เขาแค่ส่งมาว่าหลังเลิกเรียนให้มาเจอที่นี่ เดี๋ยวก็คงมามั้งแก
ฉันว่าฉันรู้นะว่าใครนัดแกมา
แกคิดว่าใครหรอก็ย่า
แกก็ดูเองละกันใส่เสื้อซะสีแดงเชีย
โอเค ฉันว่าฉันเห็นแล้วแหละ งั้นเดี๋ยวฉันมานะพ่อแก
ถ้าเกิดอะไรขึ้นแกเรียกพวกฉันเลยนะ เดี๋ยวพวกฉันนั่งรออยู่แถวๆเนี้ยแหละ
โอเคแก พี่มินานัดบี้ออกมามีอะไรหรือเปล่าคะ
เธอรู้เรื่องพี่กับทิมแล้วใช่ไหม
รู้มาสักพักแล้วล่ะค่ะ
แล้วเธอจะเอายังไง จะคบกับทิมต่อหรือว่าเธอจะเลิกกับทิม
แล้วทำไมพี่มินาไม่ไปถามพี่ทีมเองล่ะคะ
เอ๊ะ นี่ฉันพูดกับเธอดีๆนะ ถ้าเธอจะคบกับทิมต่อก็ได้นะ แต่ฉันก็ไม่เลิกกับทิมเหมือนกัน ถ้าจะให้แนะนำ เธออะควรเลิกกับทิมซะ ถ้าเขารักเธอ เขาคงไม่มีฉันหรอก จริงไหม
บี้เลิกกับพี่ทีมแล้วค่ะ แล้วก็ฝากไปบอกพี่ทีมด้วยนะคะว่าให้เลิกโทรหาบี้ได้แล้ว ยังไงบี้ก็ไม่กลับไปคบอยู่แล้วอะค่ะ
ฮึ ก็ดีที่เธอพูดแบบนี้ ฉันจะได้ไม่ต้องมาห่วงอะไรละ เป็นไงบ้างอะแก
เขามาแนะนำให้ฉันเลิกกับพี่ทีมอะแก บ้ามากเลย
เอ้า แบบนี้ก็ได้เหรอวะแก โอ๊ยแล้วนางนั่นนะก็ทำหน้ากวนโอยมากเลยอะ
ช่างเขาเถอะแก ยังไงฉันก็ไม่กลับไปคบกับพี่ทีมอยู่แล้วอะ
ดีแก คนที่มันนอกใจหนึ่งครั้ง เดี๋ยวมันก็ทำอีก อืม พวกแกกลับกันเลยไหมอ่ะ นี่มันก็เย็นละ กลับเลยก็ได้แก
งั้นเจอกันพรุ่งนี้นะพวกแก มาเช้าๆล่ะ
โอเค โอเคแก เออบี้ ก่อนกลับแวะไปนั่งที่โรงอาหารไหม
เอาสิ แกไปปะกอย่า
กอย่าบอกว่าไปแก
โอเคแก รอแค่กิ่งโรงเรียนดังก็ไปกันเลยนะ
บี้ เดี๋ยวเราขึ้นไปบนดาดฟ้าสักแป๊บนึงนะ แล้วเดี๋ยวเราลงมา ไปรอที่โรงอาหารก่อนก็ได้
อืม โอเค นายจะมาตอนไหนก็ได้ เราว่าเราจะไปอยู่ที่โรงอาหารกับกอย่าแล้วก็มินมินสักพักนั่นแหละ
โอเคครับ อย่าหนีกลับก่อนละกันนะ เราไปแป๊บเดียวจริงๆ แล้ววันเนี้ยมีทำรายงานด้วยนะ เราคู่กับบี้ อย่าลืมล่ะ
อืม รู้แล้วเราไม่ลืมหรอก นายก็ไปด่านฟ้าได้แล้ว เดี๋ยวคนนัดก็รอนานหรอก
โอเคครับ
แล้ววันนี้แกกลับยังไงเนี่ยบี้
เดี๋ยวรอกลับพร้อมโน่อะ
อุ๊ย เลิศนะ ฉันสนับสนุนนะถ้าแกจะลองคบกับโน่อะ
จะบ้าเหรอแก มันจะไม่เร็วไปเหรอ
ก็เร็วแหละแก แต่ว่าถ้าลองคบก็ไม่เสียหายอะไรหรอก แกกับวิทิมก็เลิกกันแล้วนี่
มันก็ใช่แก แต่ว่าโน่ก็แค่บอกว่าจะจีบฉันนะ ก็เพิ่งเริ่มเริ่มคุยกันเอง คงไม่ถึงขั้นคบกันหรอกมั้ง
แกก็ลองถามดูสิบี้ จริงไหมเยมิน อืม แกลองถามก็ได้นะบี้
อ๋อยพวกแกเนี่ยจริงๆเลย
พวกแกฉันมีอะไรจะบอกด้วยล่ะ บอกอะไรเหรอแก ฉันมีแฟนแล้วนะ เดี๋ยว ใครก่อน
เออ ใครแฟนแกอะบอกมาเลยเยมิน
ใช่ใช่บอกมาเลย มีความลับกับเพื่อนเหรอ บ้า ไม่ได้มี ก็รอให้คบก่อน แล้วค่อยบอกพวกแกไง อ่ะอ่ะเราตกลงใครล่ะแฟนแกอะใบเพื่อนโน่อะแก
ฮะ จริงจังปะเนี่ย
จริงสิแก แต่ว่าเพิ่งคบกันไม่ถึงอาทิตย์เลย
อุ๊ยงานดีด้วยนะ
บี้เรามาแล้วกลับกันเลยไหมอ่ะ
อืมแล้วนายเสร็จธุระแล้วเหรอ
เสร็จแล้วครับ
โอเค งั้นกลับเลยก็ได้ โอเค ฉันกลับบ้านก่อนแล้วกันนะ อย่าลืมทำรายงานกันล่ะ ส่งพรุ่งนี้นะแก โอเค แก อืมโนไปข้างบนมาเป็นไงบ้างอะ
ก็ไม่ได้เป็นยังไงนะ
อ๋อ แล้วมีคนนั้นนายกี่คนอะวันเนี้ย
วันนี้ก็สามคนครับ
โห ตั้งแต่นายตัดผมมามีสาวมาสารภาพรักทุกวันเลยนะ นายเนี่ยเนื้อหอมจริงๆเลย
ไม่หรอก
อืม แล้วทำไมเราต้องรู้สึกแปลกๆด้วยนะ อืม งั้นเรากลับกันเลยดีกว่าเนาะ
โอเคครับ
ว่าแต่นายหิวอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปเอามาให้
อืมยังไม่ค่อยหิวนะบี้ แล้ววันนี้พี่เจดไปไหนอ่ะไม่เห็นมีใครอยู่บ้านเลย
อ๋อ พี่เจ น่าจะไปเที่ยวกับไทก้าแหละ เห็นส่งข้อความมาอยู่ว่าเดี๋ยวจะกลับมืดๆอ่ะ
อ๋อครับ
อืม งั้นถ้านายยังไม่อยากกินอะไร เรามาเริ่มทำรายงานดีกว่า นายจะนั่งตรงไหนก็ได้ เดี๋ยวเราเริ่มทำก่อน แล้วเดี๋ยวนายค่อยทำ
โอเคครับ เออโน่ไม่รู้ว่าควรถามบี้ไหม
อืมถามอะไรเหรอ
โน่รู้ว่ามันยังเร็วไปที่โน่จะถามความสัมพันธ์บี้กับโน่ แต่เราอยากรู้ว่าเวลาบี้อยู่กับโน่บี้รู้สึกอึดอัดบ้างไหมที่โน่มาอยู่กับบี้บ่อย
เราไม่อึดอัดเลย เราสบายใจด้วยซ้ำที่โน่มาอยู่ข้างๆเรา
ๆอ๋อ อย่างนี้โน่ค่อยสบายใจหน่อยเออ แล้วเรื่องที่โน่จะจีบบี้อะโน่ก็ยังทำอยู่นะไม่รู้ว่าบี้รู้หรือเปล่า
อืม เรารู้แล้ว นายเนี่ยเอาจริงๆก็จีบสาวเก่งเหมือนกันนะ
โน่ก็จีบบี้แค่คนเดียวนั่นแหละ
โอ๊ยจะบ้าตายฉันเริ่มหวั่นไหวแล้วนะ แล้วฉันจะต้องเล่นตัวหรือว่าทำยังไงต่อดีเนี่ย จริงๆก็เริ่มชอบโน่ขึ้นมาแล้วนะ แต่ว่า ถ้าให้ลุกเลยมันก็จะดูว่าฉันเป็นผู้หญิงไม่ดีหรือเปล่านะ ก็เพิ่งเลิกกับแฟนมานี่นา